อนาถสังขารเอ๋ยมินานเลยก็แหลกราน เสื่อมสิ้นบ่แก่นสารพินาศแท้ ประไลลง มีเกิดก็มีแก่ และตายแน่ เป็นมั่นคง ยับยุยเป็นผุยพงพินาศแท้ พิสัยธรรม ก็ร่างอันใดเล่าก็เราเขา อะไรคำนี้โง่อย่าลงคลำพิเคราะห์คน จะคลายเคล้า ตัวเราณเปล่ามา ละโลกลา ก็ตัวเรา สิ่งใด จะได้เอา ไปติดตามในยามจน เห็นมีดีกับชั่ว จะติดตัวประจำตน เหตุดีก็ดีพ้น ผิว่าชั่ว ก็มัวมอง ในโลกประหลาดหลาย อย่าเมินหมายนะควรมอง รักตัวก็ต้องตรองสติตั้ง ให้มั่นคง อินพรหมหรือยมยักษ์ กษัตริย์ศักดิ์ สุรีวงศ์ แช่มชื่นมิยืนยง จะอยู่ได้ สักผู้เดียว หญิงชายทั้งหลายนา อย่า โรยราจงแลเลี้ยว เหมือนกันทั้งนั้นเชียว ณ เล่นี้คะนึงเถิด